สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับเรื่องราวดีๆในวันนี้ที่ทางช่องของเรานำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชม ให้ได้ทราบข่าวสารใหม่ๆ ในวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มลีโออธิปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน ที่จะจัดขึ้น และในครั้งนี้มีข่าวแว่วมาว่า จะมีหนุ่มซันไปร่วมงานแฟนมีตลีโอด้วยนะครับ เพื่อไปมอบความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับที่มาร่วมงาน และถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยทีเดียว และงานนี้สนุกอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม รีบจองบัตรด่วนเลยนะครับ ร่วมไปสนุกและให้กำลังใจสองหนุ่มคนนี้กันเยอะๆนะครับ และมาดูข่าวที่สองนะครับ ข่าวที่สองนั่นก็คือ ขอแสดงความยินดีอีกครั้ง เพราะตอนนี้ยอดวิวเพลงขอลาของน้องลีโออธิปยอดวิวทะลุ หนึ่ง ล้านวิว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะได้แรงสนับสนุนจาก เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่คอย support เรื่อยมา และถือว่าเป็นความสำเร็จ และน่าภูมิใจมากที่ เอฟ ซี แฟนคลับ ให้การตอบรับอย่างดีเสมอมานะครับ จนมาเห็นน้องลีโอเป็นศิลปินเต็มตัวในวันนี้นะครับ และห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ในวันที่ สาม สิงหาคม เตรียมตัวให้พร้อมไปสนุกกันได้เต็มที่ในงานนะครับ รีบจับจองสำรองที่นั่ง และรอบนี้เป็นรอบเปิดใหม่จากไลฟ์สดของน้องลีโอ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ และมีเซอร์ไพรส์มากมายนะครับ ภายในงาน งานนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ